ดูให้ชัดเลขเด็ดมนต์สิทธิ์คำสร้อย โชว์หรามาเต็มมือเช่นเคย สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A VARIETY ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะ นักร้องลูกทุ่งขวัญใจบรรดาคอหวยนะคะ โชว์เลขเด็ดปล่อยเลขเด็ดออกมาแล้วนะคะ โดยคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะ โชว์ลอตเตอรี่หลายใบนะคะ พร้อมระบุข้อความว่า งวดวันที่ 30 ธันวาผมชอบ 257 069 730 2122 จัดไปถูกไม่ถูกนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการชม ทำงานเท่านั้นที่จะได้เงินแบบชัวร์ๆขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ ถูกหวยถูกหำในปีใหม่นี้นะครับ สาธุนี่เลยนะคะ ตามนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยก็โชว์ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาให้ดูแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็เขียนบอกว่าชอบตัวนี้ตัวนี้ว่าไปนะคะ นี่เลยนะคะ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ เป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ นี่เลยนะคะ คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยบอกชัดนะคะ แล้วก็ให้ดูลอตเตอรี่ชัดๆแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ